กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเนี่ยดิฉันให้ความสำคัญมากนะคะเมื่อสักไม่กี่เดือนก่อนกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรก็เข้ามายังสภาแห่งนี้ได้มานำเสนอแล้วดิฉันก็ได้พูดไปเยอะเลย ที่พูดไปเยอะก็คือว่าทำให้สสใน สภาแห่งนี้ได้รู้จักกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรมากขึ้น นะคะเพราะหลายคนบอกว่าไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยได้ยินเลยพี่น้องประชาชนหลายคนในพื้นที่ที่ดิฉันไปสืบเสาะถามมาหลายคนก็ไม่รู้จักนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่รู้จักก็ไม่ได้ประโยชน์ถูกไหมคะทีนี้มีอยู่วันหนึ่งดิฉันไป ประชุมกับท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรท่านธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ได้นำข้อมูล ไปให้ท่านได้รู้จักกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรด้วยเพราะว่าท่านเพิ่งจะเข้ามารับหน้าที่ดังนั้นจึงคิดว่าท่านคงไม่รู้เหมือนกันแหละ พอท่านเห็นท่านก็สนใจค่ะสนใจก็ค่อนข้างจะหันไปถามทางผู้ที่ดูแลกองทุนอยู่ก็ยังไม่ค่อยได้คำตอบอะไรกันมากมายถามว่าตอนนั้นเราพูดเรื่องอะไรกันเราพูดเรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียม ท่านประธานคะกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเนี่ยมีหน้าที่ได้หลายอย่างมากมีประโยชน์มากในมาตรา 7 ของพรบกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนั้น บอกไว้ว่าจะรับจำนำก็ได้รับซื้อก็ได้จะสนับสนุนวัสดุทางการเกษตรก็ได้จะช่วยเหลือเกษตรกรในการลดต้นทุนทางการเกษตรอะไรก็ได้เยอะแยะไปหมดมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกดำเนินการอื่นใดอันเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรคำนี้แหละค่ะประโยคนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมากนะคะท่านสามารถทำได้เยอะแต่ถามว่าท่านได้ทำอะไรมากน้อยแค่ไหนตั้งแต่ปี 2517 ที่ท่านตั้งกองทุนมาดูแล้วไม่ค่อยจะมี เพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้ความสำคัญและมาพูดจากันตอนนี้นะคะ ทีนี้การ กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเนี่ยที่ดิฉันอยากจะมุ่งเน้นไปเนี่ยก็คือใน อำนาจหน้าที่ของท่านตามมาตรา 9 ของกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรที่ มีอำนาจ ให้ท่านเนี่ยสามารถเก็บค่าธรรมเนียมท่านประธาน ลองคิดดูนะคะพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพง ถูกปลากระพงที่ดิฉันพูดในสภาหลายครั้งเลยปลากระพงนำเข้าจากมาเลเซีย ราคาต่ำกว่า 20 บาททุกชนิดทุกระดับของการขายปลากระพง 20 บาทตลอดยกตัวอย่างสมมุติว่าปลาราคา 130 ปลากระพงนำเข้าจากมาเลเซียก็จะเป็น 110 ต่ำกว่า 20 บาท ถามว่าเราสามารถที่จะใช้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โดยรัฐมนตรีได้รับอนุมัติจากครม.เพื่อที่จะเก็บค่าธรรมเนียมการนำเข้า 20 บาทต่อกิโล เพื่อที่จะให้ราคาของปลากระพง นำเข้านั้น มาราคาเท่ากับ ปลากระพงบ้านเรา เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรบ้านเรา ไม่งั้นถามว่าเขาจะสู้ได้ยังไงพี่น้องเกษตรกร ลองคิดดูนะคะเวลาปลากระพงนำเข้ามา ทางกรมประมงต้องตรวจสอบดีอยู่ตอนนี้เพิ่มขึ้นการตรวจ สารเคมีตรวจเชื้อยาปฏิชีวนะอะไรก็แล้วแต่เพิ่มจาก 2% เป็น 10% ถือว่าดีแต่ว่ามันไม่ใช่การช่วยแค่นั้นมันต้องช่วยอย่างอื่นด้วยไม่งั้นจะสู้เขาได้ยังไงดังนั้นจึงขอถามผู้ชี้แจงว่าการเก็บค่าธรรมเนียม การนำเข้าปลากระพงจากมาเลเซียทำได้ไหม และ จะทำอย่างไร ท่านต้องตอบนะคะไม่งั้นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขารอคำตอบอยู่ การจัดหา ประโยชน์ ในการอย่างอื่นอีกนะคะปัจจัยการผลิตต่างๆที่มีคุณภาพเพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรมท่านก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นในการที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าเขาจะเป็นอยู่ด้านใดก็แล้วแต่ท่านควรจะลงไปช่วยมากกว่านี้นะคะ ดิฉันดูในหน้าที่ 18 ของเล่มเนี่ยค่ะเล่มเนี้ย ดูแล้วจะเจอว่าโครงการที่ท่านจัดสรรเงินให้เนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องของปศุสัตว์ซะส่วนใหญ่ เพราะว่า มีเรื่องของแพะเรื่องของโคเนี่ยถึง30 ล้านบาทมีกุ้งในโครงการเสริมสภาพคล่องกับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง500 ล้านอันนั้นดีนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ทั่วถึงก็ไม่เป็นไร แต่ปศุสัตว์30 ล้านแต่พอมาดูปลาท่านประธาน ปลาที่ฉันนับแล้วเนี่ย5 ล้านบาท คนเลี้ยงปลาเนี่ยมันเยอะมากอย่างในพื้นที่ของดิฉันเลี้ยงปลาเยอะทีเดียวปลารวมที่เขาเรียกปลามักจะพูดกันปลาเบญจพรรณคือปลารวมปลากระพงเยอะ แต่เขาไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือแล้วการเข้าถึงของเขามันยากหรือเปล่าถึงได้แค่5 ล้านบาท ถูกไหมคะทั้งประเทศนะทั้งประเทศแค่5 ล้านบาท ไม่ได้พูดว่าจังหวัดฉะเชิงเทรานะทั้งประเทศแค่5 ล้านเพราะฉะนั้น จึงอยากจะให้ทางกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนั้น ได้ทำงานมากขึ้น ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจี้ลงไปเยอะๆให้ท่านธรรมนัสเนี่ยลงไป จี้กับกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรให้มากขึ้นมากขึ้นให้คนรู้จักมากขึ้นให้คนเข้าถึงมากขึ้น ให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรมากขึ้นสรุปนะคะอยากจะให้ท่านได้ตอบมาว่าไอ้การเก็บค่าธรรมเนียมการนำเข้าและส่งออก ที่รัฐมนตรีไปขออนุมัติกับครม.เนี่ยท่านจะทำได้ไหมเพราะในประวัติศาสตร์ของท่านท่านทำแค่ครั้งสองครั้งมั้งตั้งแต่ปี 2517 ไม่เคยทำอีกเลยแล้วจะมีเงินเข้ากองทุนได้ยังไงเงินจากกองทุนตั้งแต่ต้นเลยที่ท่านเคยมีมามันก็ล่อยหลอล่อยหลอเพราะท่านไม่เก็บเข้าไป มันล่อยหลอไปเรื่อยๆแล้วท่านจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ยังไงนี่คือหนทางหนึ่งที่ท่านจะได้เงินเข้าสู่กองทุนและช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ไปในพร้อมกันขอบพระคุณค่ะ